สวัสดีครับ จากร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี วันนี้นะครับณัฐมีรถสวยๆมาแนะนำนะครับ1คันเป็นคูโบต้านะครับ L5018DT คันนี้จดทะเบียนปี 2560 นะครับ รถเช็คร้อยนะครับ ปรับสภาพยางใหม่ 4 เส้น ของเหลวใหม่ทั้งระบบนะครับ ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับ 450,000 บาท จัดส่งฟรี 300 กม.มาดูสภาพรอบๆคันนะครับ เดี๋ยววันนี้เฮียณัฐจะทดสอบระบบให้กับลูกค้าได้ชมกันเองเลยนะครับ คมใบมีด เปลี่ยนใหม่นะครับ หมุดเปลี่ยนใหม่ทุกตัวนะครับ สลักตัวที่นะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ สลักคานใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางตัวนี้ใหม่4เส้นนะครับ ชุดคานนะครับนี่ ถ้าใครซื้อรถแล้วไม่ได้เช็คชุดคานหน้าเนี่ย ใครเอาไปทำเองหมด งบ 30,000 บาทขึ้นนะ ตัวนี้ใช้งาน 2,324 ชั่วโมงการทำงานครับ มาพร้อมกับผานพวนนะครับ ตัวนี้ผานเปลี่ยนใบใหม่ทุกลูกนะครับ เป็นผานพวน 5 ใบ 24 นิ้วนะครับ ชุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมครับ เช่นเคย เก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ ก้ามปูนี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ชุดท้ายนะครับ พวกซีลล้อต่างๆ เราเก็บเช็คให้เราเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟสปอตไลท์นะครับ รางเครื่องมือนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด สวยๆพร้อมใช้ครับ รถใหม่ 890,000 นะครับ รถมือสองกับเรานะครับ ราคาเพียง 450,000 บาท จัดส่งฟรีใครไม่อยากได้ท่อดังนะครับ เปลี่ยนเป็นท่อเงียบได้ ไปชมกันเลยครับ ชั่วโมงการทำงานนะครับ 2,324 ชั่วโมงนะครับ ชัดเจนนะครับ ทุกจุดในการดันในการไถนะครับ ดูเพลาปั่นท้ายครับ เครื่องยนต์ครับ เสียงมันดังๆนี่ดังดังดังอากาศนะครับอากาศไม่ได้ใช้จริงครับ เครื่องครับ ไม่หลวมไม่ไอนะครับชัดเจนนะ มาใครสนใจนะครับคันนี้ราคาเพียง 450,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบเลยนะครับวันนี้ก็จะรีวิวกันหลายคันหน่อยนะครับแต่ก็จะค่อยๆทยอยคลิปให้กับลูกค้าได้ชมกันใครสนใจอยากได้รุ่นไหนนะครับเป็นคันไหนคอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับทุกช่องทางเลยนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ